ครับเรื่อง Critical Thinking เป็นเรื่อง ที่ทันสมัยนะครับ เพราะว่าเป็นทักษะหนึ่งในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แต่ถ้าเราดูหลักสูตรของสพทตอนนี้นะครับ ที่เป็นหลักสูตรแกนกลาง ห้าหนึ่ง การที่จะไปถึง สมรรถนะทักษะตรงนี้ค่อนข้างจะยากนะครับ โดยเฉพาะ การที่เราลงไปดูโรงเรียนนะ ขนาด ที่มันอยู่ในหลักสูตรแกนกลางที่บอกว่าการประเมินการคิดวิเคราะห์เนี่ยครูประเมินยังไง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครูตอบไม่ได้นะ <laughs> ไม่รู้จะประเมินตรงไหนนะครับ จะเอาคอนเทนต์ตรงไหนมาประเมิน ประเมินในเนื้อหาสาระวิชา หรือว่าจะไปประเมิน ใน กิจกรรมแนะแนว หรือจะไปประเมินตรงไหนเนี่ยครูยังตอบไม่ชัดนะครับ ดังนั้นเวลาเราจะไปตอบคำถามนะครับ ถ้า ในหลักสูตรแกนกลางเนี่ยเราเราควรจะนิยามตรงนี้ด้วยเนาะว่าเราจะ ใช้ตรงไหนในการ ในการไปประเมินนะครับ ในการไปพัฒนาตัวเด็กนะ แม้แต่สมรรถนะในหลักสูตรแกนกลาง ห้าหนึ่งนะทักษะชีวิตอย่างเงี้ย ก็ไม่มีคอนเทนต์ที่ชัดเจนนะ ถ้าการงานวิจัยชิ้นนี้เป็นรูปธรรมนะสวทน่าจะเอาไปอ้างอิง ถือว่าเป็นประโยชน์นะในการพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะ เพราะว่าการคิดขั้นสูงก็เป็นหนึ่งในหก ตัวองค์ประกอบของหลักสูตรฐานสมรรถนะนะครับ ถือว่าเป็นเรื่อง ที่ทันสมัย แต่ในฐานะผู้ปฏิบัตินะผมอยากให้พวกเรานิยามนะท่านผู้วิจัยนิยามให้ชัดๆ ผมมองไปที่ คอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องนะ เช่นวิชาแนะแนวเนี่ยกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะกิจกรรมแนะแนวเนี่ย เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าเด็ก เดี๋ยวนี้ ก็ค่อนข้างหวั่นไหวหลายๆอย่างนะมีเด็กฆ่าตัวตาย ข่าวทุกเดือนนะ หรือเรื่องใหม่ๆที่อยู่ในสังคมออนไลน์ที่มันเป็นประเด็นโต้แย้งกันอยู่ เช่นเรื่องทัศนศึกษาใช่ไหม <laughs> ควรจะมีหรือไม่มีนะ ถ้ามันเกิดการวิเคราะห์ตั้งแต่เด็ก ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ นอกจากนั้นอีกอีกส่วนหนึ่งนะผมมองว่า วิชา พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นวิชาที่ เน้นสัจธรรมของชีวิตนะ ถ้าเราสอนวิชานี้จริงจังนะ มันก็จะมีหลักการคิดของพุทธศาสนานะ เช่นโยนิโสมนสิการมันก็ เชื่อมโยงกับเรื่อง critical thinking นะ อันนี้อยากให้มีคอนเทนต์ว่าเราเราจะโฟกัสว่าครูที่จะมา ทำเรื่องนี้นะจะเป็นครูแบบไหน ครูแนะแนวไหม ครูสอนสังคมศึกษาที่เน้นพุทธศาสนาอย่างนี้ไหมนะครับ เพื่อที่เราจะ ไม่ ไม่เป็นคอนเทนต์ที่มันมันหลากหลายเกินไปเนาะอยากให้มันโฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มันชัดๆแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อ ตัวผู้เรียนนะครับ ซึ่ง ผมเชื่อว่า วิธีการพัฒนามันมันหลากหลายแต่เมื่อเราโฟกัส ให้มันแคบลงตามนิยามที่ ที่ได้รีวิวมา ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ โดยเฉพาะเรื่อง การ การคิดแยกแยะนะเด็ก เด็กยัง เด็กเล็กๆนี่ยังคิดคิดไม่เก่งแต่ว่าก็สามารถฝึกได้นะครับแต่กระบวนการ เราพยายามเอา
ร้อย
เรื่องที่มันเป็นกลางๆเรื่องที่เด็กสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อมูลข่าวสาร ที่มันเกิดขึ้นทุกวันมาเป็นคอนเทนต์ หรือวิชาพุทธศาสนานะ ถ้าเราศึกษา ประวัติพระพุทธเจ้านะมันจะมีเนื้อหาอะไรหลายๆอย่างที่เราทำให้เราได้คิด ทำไมพระพุทธเจ้าถึงเบื่อโลก <laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะทำไม พระพุทธเจ้าถึงฉันอาหารก่อนที่จะเสด็จปรินิพพาน ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่า ฉันแล้ว ท่านจะ ไปแล้วอย่างนี้นะ <laughs> นี่เป็นมันมีคอนเทนต์อะไรที่ที่ครูต้องรู้ลึกนะก่อนที่จะไปสอนให้เด็กได้คิด ก็ฝาก เป็นกว้างๆแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านดรเจนพบเป็นอย่างสูงค่ะ แล้วก็ ขอบพระคุณในข้อเสนอแนะจาก